สวัสดีครับชาวราศีตุลลัคนาตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยควบคู่กับการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ เราจะฝากรายละเอียดทั้งหมดนะครับในเรื่องของช่องทางการติดต่อหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยปักไว้กับ description ข้างล่างแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีตุลและก็ลัคนาตุลในเดือนตุลาคมเรามาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในเรื่อง ของในช่วงของเดือนตุลาคม หกสาม กันนะครับก็จะมีดาวอังคารดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีก็ดูตามแผนผังตรงนี้ที่จะอธิบายให้ฟังได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็จะมีราศีตุลมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เลขหกโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะ ในช่วงแรกวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมจะอยู่ในราศีสิงห์จะทำให้ดาวประจำตัวนั้นเป็นลาภะกับลัคนาถือว่ามีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะครับมีคนมาเสนอโอกาสสิ่งดีๆให้กับตัวคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ประสบความสำเร็จมีณเมตตามีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมมีคนมาให้โชคให้ลาภกับตัวคุณมากขึ้นหรือบางคนก็อาจจะมีลักษณะของโชคลอยลาภลอยได้ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบได้ทุกคนแล้วก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับเยอะมากมายนะครับก็พยายามใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับว่าทุกอย่างมีทั้งดีและเสียเนาะ อิทธิพลของราศีสิงห์ที่มีดาวศุกร์เข้ามาทับเนี่ยถือว่าเป็นในสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแต่จะอยู่แค่ยี่สิบสี่วันเท่านั้นก็จะอยู่ที่ราศีสิงห์ก็พยายามกอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ก็ทุกอย่างยังมีจังหวะและโอกาสอยู่เสมอเพราะดาวศุกร์นั้นเดินโคจรเร็วพอสมควรเลยนะครับ หลังจากนั้นดาวศุกร์นั้นจะโคจรเข้าสู่ราศีกันเป็นตำแหน่งนิจอยู่ในเรือนวินาศนั่นหมายความว่าทุกอย่างที่มันดีอยู่ก็อาจจะน้อยแล้วก็ ถอยลงไปในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะเข้ามาอยู่ในราศีกันภพเรือนวินาศต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าลักษณะของการมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นหรืออาจจะมีลักษณะของการที่ต้องอยู่นิ่งๆเงียบๆนะครับมีการเดินทางไกลหรืออาจจะต้องไปต่างถิ่นแดนไกลต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นหรืออาจจะออกสังคมน้อยนะครับมีการติดต่อสื่อสารน้อยนิดหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีกันเนี่ยไม่ถึงเดือนเลยมั้งนะครับ ก็จะมาทับลัคนาอีกในช่วงของเดือนถัดไป ก็จะมาแจกแจงรายละเอียดให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าต้องอดทนดิ้นรนแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างแบบเบื้องลึกเบื้องหลังสักนิดหนึ่ง ไม่ต้องเปิดเผยมากจนเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพยายามนิ่งแล้วก็เงียบสงบไว้ ตอนที่ดาวประจำตัวเข้าสู่เรือนวินาศ การกระทำของตัวคุณเองจะนำมาซึ่งผลกรรม หรือลักษณะของการที่คุณนั้นเปิดเผยก็อาจจะมีปัญหา มีคนเร่งงานได้อะไรแบบนี้ แต่ถ้านิ่งๆเงียบๆเนี่ยคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัย และก็การติดต่อการสื่อสารในโลกของออนไลน์เนี่ยจะดีเป็นพิเศษนะครับ หรือการติดต่อสื่อสารกับคนแดนไกลก็จะประสบความสำเร็จ บางคนก็ได้ไปต่างจังหวัด บางคนก็ได้ไปต่างประเทศ อยู่ที่ว่าตัวคุณเองนั้นจะสัมพันธ์กับในลักษณะของสิ่งแบบไหนนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้เช่นกัน หรือบางคนก็อาจจะไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาอะไรแบบนี้ มันก็ถือว่าเป็นผลที่ดีกับดวงชะตาของตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของดาวศุกร์นะจะมีนัยสัมพันธ์ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลา มีนัยสัมพันธ์ที่ถูกดาวราหูที่โคจรอยู่ในราศีพฤษภภพเรือนมรณะเนี่ยเบียนกันกับดาวศุกร์คุณต้องระมัดระวังนิดนึงในลักษณะของการมีปัญหามีความขัดแย้งนะครับ หรือมีทัศนคติบางอย่างที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของโชคลาภสิ่งต่างๆ บางคนก็มีปัญหาเรื่องมรดกก็ได้ ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสจะได้มรดกก็จะมีปัญหาเรื่องมรดกตกทอด หรือลักษณะของสิ่งเหล่านี้ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่โดยรวมมันก็ไม่ได้แบบมีปัญหามากมาย หรือมีปัญหาเรื่องบุตรบริวารนิดนึง บุตรบริวารอาจจะเจ็บป่วยนะครับ แล้วก็ต้องไปดูแลรักษาช่วยเหลือ ตรงเนี้ย อันเนี้ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการแบกรับนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมมันก็อาจจะอยู่แค่ช่วงประมาณไม่ถึงเดือน ก็อดทนนิดนึง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ ทีนี้จะมาดูลักษณะของดาวพุธนะครับ ที่เป็นดาววินาศมาทับกับราศีตุล แล้วก็จะมีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวอังคาร ที่เป็นเรือนมรณะและเรือนการเงิน มันก็หนีไม่พ้นกับลักษณะของการที่มีปัญหากับ คนตรงข้าม แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินนิดหนึ่ง ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของเอกสาร สัญญาการกู้การค้ำประกัน หรือลักษณะของการเงินจะมีการมีปากเสียงกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะมีถึงขั้นคดีความเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราแค่รอบคอบเซ็นสัญญาต่างๆให้ถูกต้อง มีลายลักษณ์อักษร ไม่สัญญาปากเปล่า ไม่สัญญาใจนะครับ เพราะไม่งั้นจะมีปัญหาภายหลังก็ต้องระมัดระวังช่วงระยะเวลาเดือนตุลาคมนะครับ เพราะอิทธิพลดาวพุธเนี่ยจะมาทับกับราศีตุล แต่ก็มีเรื่องของสิ่งที่มี โชคดีตรงที่ว่าคุณจะได้ลักษณะของความสำเร็จนะครับ ลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณ ก็อาจจะเป็นลักษณะของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากดาวพุธนั้นมาจากเรือนวินาศและมาจากเรือนสุภะ มีคนสนับสนุนเบื้องหลัง มีคนให้โอกาสกับคุณแบบลับๆไม่เปิดเผย อย่าเปิดเผยนะครับ เปิดเผยระวังระวังจะมีปัญหา แล้วก็มีศัตรูตรงข้ามอาจจะหมั่นไส้เราเกิดขึ้นได้ แล้วคุณก็จะมีความสำเร็จมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีเกิดขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีเนี่ยจะถอยหลังไปที่ราศีกันภพเรือนวินาศ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสจะได้ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล มีโอกาสได้ความสำเร็จจากถิ่นแดนไกล หรือบางคนอาจจะได้ความสำเร็จจากโลกของออนไลน์ ใครทำงานเกี่ยวกับออนไลน์จะดีนะครับ หรือว่าพยายาม มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปิดเผยจะดีกว่า บางทีทำอะไรที่เหมือนกับมีกลยุทธ์มีแผนการเบื้องหลัง แต่ขอให้เป็นในสิ่งที่ดี อย่าเป็นในสิ่งที่มันเทาๆ dark ๆนะกันนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาทีหลังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าดีนะครับ ก็แค่ต้องนิ่งเงียบ แล้วก็พยายามอย่าออกหน้าออกตา อย่าโชว์ อย่าทำอะไรแบบโจ่งแจ้งจนเกินไป เพราะไม่งั้นคนเขาจะหมั่นไส้หรืออาจจะมีปัญหากับคนอื่นได้อะไรแบบนี้นะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่มันโดดเด่นเองอ่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเองอ่ะ เขาก็หมั่นไส้ เพราะว่ามีคนหนุนหลังเหรออะไรแบบนี้ เขาก็จะแกล้งเราอะไรประมาณนี้ได้ ดังนั้นก็พยายามนิ่งๆเงียบๆ ไม่ต้องเปิดเผยมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ มีอะไรก็ไม่ต้องโพสต์ลงเฟซทุกอย่างนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้เนาะ แล้วก็สงบคำพูดวาจาด้วยก็ดีนะครับ ที่เราจะมาดูราศีตุลในเรื่องของการเงิน ราศีตุลนะครับ ราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเป็นดาวการเงินไปโคจรเล็งลัคนาอยู่ในราศีเมษเป็นเกษตร จริงๆก็ถือว่าดีนะ แต่ดาวการเงินตอนนี้ถอยหลังแล้ว แล้วจะถอยหลังเข้าสู่เรือนอริด้วย นั่นหมายความว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องเก็บเงินนะครับ เก็บหอมรอมริบในเรื่องของการเงินแล้วต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดี อาจจะมีปัญหาการเงินที่ฝืดเคือง มีปัญหาการติดขัดในเรื่องของการเงินบ้างนะครับ ดาวอังคารเนี่ยจะถอยไปที่ราศีมีนเป็นภพเรือนอริ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีเงินเนี่ยน้อยลงไป แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้น รายรับน้อยลงรายจ่ายเพิ่มเติม และอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินด้วยเช่นกัน เพราะว่าดาวการเงินเข้าสู่เรือนอริ มีการเงินที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องมีค่าใช้จ่าย รวมไปถึงลักษณะของการที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินสำหรับบางคน ก็อาจจะต้องระมัดระวัง ใครที่ไม่ได้กู้หนี้ยืมสินแปลว่าจะต้องเอาเงินเก่ากลับมาใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเงินมันหมุนไม่ทัน อาจจะมีการติดขัดล่าช้าสะดุดไป ดาวอังคารเนี่ยจะพักอยู่ในราศีมีนเนี่ยนานพอสมควรนะครับ นู่นจนถึงปลายเดือน ปลายปีเลยนะครับ ดังนั้นรีบเก็บสรรปันส่วนการเงินให้มากๆสำหรับชาวราศีตุลควบคุมรายจ่ายให้มากๆนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะ ต้องเป็นหนี้เป็นสินกันเลยทีเดียวนะครับเป็นระยะยาวพอสมควรดังนั้นต้องพยายามบริหารจัดการเรื่องการเงินนิดหนึ่งแต่ช่วงนี้คุณยังสามารถจัดการได้อยู่เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นยังสามารถควบคุมดาวอังคารได้นะครับแปลว่าเป็นคู่สมพลแปลว่าการรอบคอบในการใช้เงินการบริหารจัดการจะยังเป็นในทิศทางที่ดีในช่วงของประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าตุลาพอเข้าสู่เรือนอริปุ๊บคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินที่ต้องกู้ยืมละแบบนี้นะครับเป็นต้น ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของเอ่อการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลก็จะเป็นดาวจันทร์จับไม่ได้เพราะดาวจันทร์นั้นจับยากมากเลยในการโคจรนะครับก็อาจจะมีลักษณะของการงานนั้น ก็โอเคเรามาดูดาวประจำตัวดีกว่าเพราะดาวประจำตัวน่ะมีดาว ศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วดาวศุภะก็มาทับลัคนาแปลว่าจริงๆการงานของชาวราศีตุลน่ะดีนะครับมีโอกาสมีการเจริญเติบโตมีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นมีโอกาสได้รับการโปรโมทแล้วก็มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยเอ็นดูช่วยเหลือหรือสนับสนุนกับตัวคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังกับคำพูดคำจาอีกสักนิดหนึ่งเนาะแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะโคจรเข้ามาทับกับราศีตุลมาจากเรือนลาภะด้วยดังนั้นชาวราศีตุลลัคนาตุลเรื่องการงานไม่ต้องห่วงเลยมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโอกาสได้ตำแหน่งได้โอกาสการงานที่ดีมีโชคมีลาภมีณเมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคอยสนับสนุนส่งเสริมการที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูหรือสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยคุณต้อง รู้จักอ่อมน้อมถ่อมตนนะครับชาวราศีตุลพยายามเข้ากับทุกคนข้อดีของชาวราศีตุลคือเป็นคนที่แบกรับและเสียสละอยู่แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับ เขาเรียกว่าเข้า friendly เข้ากับคนง่ายอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่ก็ต้องระมัดระวังคำพูดแล้วกันเนาะก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณดีการงานก็มีการเจริญเติบโตเรื่องเรืองที่ดีนะครับยังมีในทิศทางที่ดีมากเลยแล้วก็ดาวพฤหัสบดีที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนสหัชชะก็มีเพื่อนพ้องคอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดีแล้วก็มี การแก้ไขปัญหามีไหวพริบปฏิภาณในการ ที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับในการแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาเข้ามาชาวราศีตุลแก้ไขได้นะครับเพราะว่าดาวอริเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเดินหน้าและเป็นเกษตรแล้วแปลว่าคุณจะสามารถที่จะแก้ไข ปัญหาต่างๆได้เช่นกันแม้แต่การเงินคุณก็ยังสามารถที่จะจัดการแล้วก็แก้ไขได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะได้เงินกู้จากธนาคารได้ด้วยเช่นกันแต่ต้องเตรียมเอกสารที่ พร้อมนิดนึงเนาะระวังตกหล่นสูญหายด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนสนับสนุนส่งเสริมที่ดีและสามารถแก้ไขปัญหาให้กับบุคคลอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศี ตุลลัคนาตุลดาวอังคารคือดาวเพศตรงข้ามราศีเมษนะครับเป็นดาวเลขสามเนี่ยโคจรเป็นเกษตรช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าตุลาคมเป็นตำแหน่งที่มีความมั่นคงแต่ดาวอังคารนั้นโคจรถอยหลังแล้วแล้วจะเข้าเรือนอริแล้วจะพักองศาอยู่ในราศีมีนค่อนข้างนานอย่างที่บอกนุ่นนะครับนึกถึงว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนเลยที่จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งดังนั้นชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่าเพิ่งคอมเมนต์อย่าเพิ่งไปเรียกร้องอย่าเพิ่งไปอะไรกับความรู้สึกมากและก็ต้องระมัดระวังคำพูดเนื่องจากดาวพุธโคจรเข้ามาทับราศีตุลในช่วงแรกเนี่ยเล็งกับดาวอังคารในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าตุลาคมเป็นคู่วิวาทะอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันเรื่องคอมเมนต์มีการทะเลาะกันเรื่องปากเสียงเรื่องความรักต่างๆอาจจะมีปัญหาช่วงแรกนะครับแล้วดาวอังคารโคจรถอยไปที่ราศีมีนแปลว่าคุณต้องหยุดนิ่งแล้วก็สงบเรื่องของคู่ครองคนรัก คือติดต่อสื่อสารกันได้แต่ไม่ควรพูดเรื่องความรักกันไม่ควรที่จะเรียกร้องคอมเมนต์ไม่ควรที่จะมีปัญหาขุดเรื่องเก่าๆเรื่องอดีตเข้ามาแล้วก็มาทำให้เป็นประเด็นให้มีปัญหาทำไมต้องพูดแบบนี้เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวคู่เนี่ยถอยหลังไปแปลว่าคุณอาจจะเอ่อรู้สึกเหมือนกับติดค้างค้างคาหรืออาจจะต้องไปขุดเรื่องราวเก่าๆเมื่อดาวอังคารถอยหลังเนี่ยดาวคู่เนี่ยแปลว่าคุณจะขุดเรื่องอดีตนะครับอังคารถอยเนี่ยแปลว่าเรื่องอดีตเก่าๆจะกลับมาแล้วก็ขุดคุยกันแล้วก็มีปัญหาที่ต้องมีปัญหาบาดหมางซึ่งใจกันเพราะไปพักอยู่ในเรือนอริถูกไหมครับไปถอยหลังอยู่ในเรือนอริทีเนี้ยก็จะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนแปลงต้องปรับปรุงต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับมันไม่ไม่ง่ายนะดังนั้นคุณควรที่จะต้องระมัดระวังกับคำพูดคำจาลักษณะของการมีปัญหานะครับหรือว่าการทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้กันต้องมีการปรับปรุงต้องมีการแก้ไขสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในอดีตโยนทิ้งให้หมดแล้วก็นิ่งเงียบมากที่สุดนะครับในช่วงดาวอังคารพักเนี่ยมีปัญหา ใช้อารมณ์กันมากเลยนะครับกับคู่เนี่ยเพราะดาวอังคารเป็นดาวแห่งโทสะโมหะจริตอยู่แล้วเมื่อโคจรเข้าไปสู่ในราศีมีนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นราศีปลายธาตุเป็นราศีธาตุน้ำลวนเลคิดมากแล้วก็หวาดระแวงความรู้สึกต่างๆหรือทุกอย่างมันดูจมอยู่ในอดีตนะครับไม่ไม่หลุดพ้นไปง่ายๆนะจนกว่าดาวอังคารจะโคจรเดินหน้าชาวราศีตุลลัคนาตุลก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็อาจจะมีลักษณะของความรักที่เป็นบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงได้ด้วยเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพเรือนลาภะเห็นไหมครับแปลว่าอาจจะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาตัวคุณเยอะเนี่ยก็มีปัญหาได้ดังนั้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับแล้วก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องคอมเมนต์มากไม่ต้องไป อะไรมากมาย แล้วการเคลียร์มันก็ยังไม่เป็นผลหรอกเพราะดาวอังคารนั้นถอยหลังอยู่นะครับ การเคลียร์การมีปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะยืดเยื้อเรื้อรังไปจนถึงเดือนพฤศจิกาเลยนะครับ ปลายปีเลย ชาวราศีตุลต้องอดทนมากๆนะครับ ทุกอย่างยังสามารถแก้ไขได้ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นเกษตร อยู่ในเรือนสหัชชะที่เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนา ยังถือว่ามีสติปัญญาความคิดการไตร่ตรอง และยังสามารถที่จะช่วยบรรเทาดาวอังคารที่อยู่ในเรือนอริ คือดาวคู่อยู่ในเรือนอริได้ มีปัญหายังเคลียร์กันได้แต่ค่อยๆเคลียร์แล้วไม่ใช้อารมณ์นะ ดาวอังคารเนี่ยถอยหลังเนี่ยใช้อารมณ์มากนะครับ พูดมานิดนึงสะกิดใจนี่ก็พังไปเลยนะครับ พูดแรง หรือพูดไม่คิดเนี่ยต้องระมัดระวังที่สุดเลยนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถแก้ไขและก็เปลี่ยนแปลงได้จากดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวอรินั้นเป็นเกษตรเพราะว่าแก้ไขควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันอาจจะช้าแต่ทุกอย่างยังแก้ไขได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ